สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ วันที่ 17 กุมภาปี 2022 นะครับ วันนี้SET Index นะครับบวกขึ้นมา 10 จุดนะครับ ปิดที่ระดับ 1711 นะครับ ก็เป็นลักษณะที่ว่าเปิดบวกโดดขึ้นมาเลยนะครับ คือถ้าว่าไปตามเทคนิคนะครับ คือรอบเช้าเนี่ยมาดีแล้ว แต่ว่ารอบบ่ายเนี่ยมีแรงขายใส่ในระหว่างวันทำให้ตัวแท่งเทียนนะครับสำหรับตัว SET Index เนี่ยวันนี้เนี่ยทำ high ใหม่ก็จริงนะ แต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับ คือแบบเป็น shooting star นะครับ แล้วก็ทิ้ง gap ไว้อย่างเงี้ยนะครับ คือดังนั้นเนี่ยนะครับ ตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับ gap ตรงเนี้ยนะครับบริเวณ170 1702 นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ควรลงปิดเลยครับ เพราะว่าถ้าปิดเนี่ยมีโอกาสสูงนะเป็น exhaustion gap ตามแบบต้องเรียกว่าตามถ้าให้ผมมองนะมีโอกาสเป็น exhaustion gap เพราะว่าตามที่ดูหลาย ๆ เคสผ่านมาเนี่ย มันก็บอกได้ไม่เต็มปากว่าเป็น exhaustion gap แต่ว่าถ้าปิดนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสเป็น exhaustion gap เพราะว่าปกติอะ exhaustion gap เนี่ยมันจะเกิดหลังจากที่ขึ้นทำ high ใหม่ แล้วก็ย่อลงมา แต่ว่ารอบเนี้ยโอเครอดไป รอบเนี้ยเป็น common gap ธรรมดา แต่รอบเนี้ยเริ่มน่ากังวลแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีสัญญาณหลาย ๆ สัญญาณให้เห็นว่าตัว SET Index เนี่ยมันเริ่มแบบดูไม่ค่อยดีต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ RSI Divergence แล้วนะในภาพรายวันนะครับ แล้วผมจะให้ดูตัว SET 50นี่ SET 50คือ SET 50ที่ให้ดูช่วงเนี้ยเพราะว่า SET 50เนี่ยมันเป็นตัวที่นำตัว SET Index ขึ้นมา แล้วไปดูในภาพรายชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับ divergence เนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับ เนี่ยครับเป็น bearish divergence นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะรักษารอบการแกว่งตัวขึ้นในครั้งนี้ของตัว SET Index นะครับ คือไม่ควรลงมาปิด gap ตรงเนี้ย1720 นะครับ เขาต้องบอกว่าเป็นสัญญาณแรกที่ไม่ดี คือยืนยันเนี่ย คือถามว่าปิดได้ไหม ยอมรับว่าปิดได้ แต่ว่าถ้าอยากให้สวยอ่ะก็คืออย่าปิดดีกว่า แต่ว่าคือถ้าปิดแล้วเนี่ย ก็อย่าลงมาปิด อย่าลงมาต่ำกว่า 1680 เด็ดขาดนะครับ อันนี้ไม่ยอมแล้ว ถ้าปิดต่ำกว่า 1680 เมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยอาจจะเป็นรอบการแกว่งตัวลงแล้วนะครับ ที่ผมกังวลตัว SET Index เนี่ย รอบเนี้ยมันอาจจะคล้ายๆกับรอบที่ลักษณะที่ว่าแบบเปิด gap แล้วย่อเนี่ยครับ เนี่ยครับ รอบเนี้ย ตรงเนี้ย gap ขึ้นมานะครับทำ high ใหม่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยย่อลง รอบนี้ย่อค่อนข้างแบบใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ 60 จุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าให้มันมาปิด gap ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าปิดเนี่ย ต้องแบบเริ่มลดพอร์ตกันแล้วนะครับ สำหรับตัว SET Index รอบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะแบบ ลดหมดเนี่ยก็คือเนี่ยนะครับ1680 อย่าให้หลุดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการยืนยันแล้วว่า เข้าสู่รอบการพักตัวนะครับ สำหรับตัว SET Index รอบนี้นะครับ วันนี้ดูหุ้น Most Active กันหน่อยครับ Most Active วันนี้ K-Bank SCC โอ้ SCC นี่เบรกนะครับวันนี้ ต้องบอกว่ามาแล้ว มาแล้วนะครับสำหรับตัว SCC ปูนใหญ่ของเรา หลังจากที่sideway มานาน วันนี้เบรกแนวต้านสำคัญ ตรงนี้มาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมาพร้อม volume ด้วยนะครับ ก็ ถ้าดูเนี่ยคล้ายๆแบบสามเหลี่ยมยกฐานสูงขึ้นนะ เป็น ascending triangle นะครับ SCC มีโอกาสเข้าสู่รอบการขึ้นค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัวปูนใหญ่นี้นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เห็นแอบเห็น CPO BBL BBL KBank เนี่ย เริ่ม คือยอมรับว่าเป็นขาขึ้นก็จริงนะครับ แข็งแกร่งแต่ว่า มันเริ่มชะลอและการขึ้นเริ่มชะลอ สัญญาณ indicator เริ่มบอกว่าเนี่ยครับ RSI นี่ super overbought แล้วครับ Sto เริ่มแบบตัดลงมาหน่อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นแบบการขึ้นอาจจะชะลอแล้วนะครับ คืออาจจะไม่ได้ขึ้นแบบเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้วนะครับ อาจจะแบบ ออกข้างนะครับ หรือว่าพักตัวลงก่อน ก็เป็นไปได้สำหรับกลุ่มแบงก์อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะทยอยขายกำไรบางส่วนก็ดีนะครับ CPO นะครับ CPO นี่กำลังก็ใกล้ใกล้กรอบแนวต้านสำคัญนะครับ แถวแถวบริเวณเนี้ย66.5 67 นะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับก็หลายตัวเนี่ยผมเริ่มเห็นตัวใหญ่หลาย ๆ ตัวมันเริ่มแบบ overbought แล้วก็ติดแนวต้านอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยภาพใหญ่ของตัว SET Index เนี่ยมันก็ อาจจะย่อนะ อาจจะย่อ แต่ว่าก็ว่าไปตามเทรนด์แหละครับ คือตอนเทรนด์ตอนนี้มันยังทำ high ใหม่อยู่ไง ผมก็เลยบอกไม่ได้ว่า มันจะย่อจริงไหมนะครับ อย่าง OR อ่ะขอพูด OR หน่อย OR เนี่ยดีดมาแรงก็จริงนะครับรอบนี้ แต่จะเห็นได้ว่ามันยังเป็น sideway down อยู่นะครับ ยังมองว่าเป็นการย่อระยะสั้น ถ้าอยากให้ OR เทรนกลับมาดูดีเนี่ย คือต้องผ่าน 27.5 ให้ได้นะครับ ผ่านได้ถึงจะบอกว่าจบรอบการ sideway down ถ้าผ่านไม่ได้ผมยังมองว่า sideway down ลงต่อนะครับ ยังมีโอกาสแบบแตะ 24 บาทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว OR นะครับ แล้วก็หุ้นสแกนวันนี้นะครับ breakout เยอะหน่อยนะครับ ปูนกลางนะครับ Home Pro WHA ปูนใหญ่ ราชบุรี True SET นี่ติดเข้ามายังไงเนี่ยไม่ใช่นะครับ SET มันเป็น Index นะครับ มาตา OR PSL Dip ออกมา 10 BWG Osohana MTC Panic Sell ไม่มีนะครับ Volume Spike OR SPY SCC นะครับ แล้วก็ WHA OR กับตัว SCC เนี่ยเราดูไปแล้วนะครับ ขอตัวดู WHA หน่อยนะครับ มาพร้อม volume นะอุ้ยสวยนะครับ WHA สวยสวยเนี่ยครับ break downtrend line ตรงนี้เปิด gap พร้อม volume เป็นมีโอกาสเป็น breakaway gap นะครับ ก็ถ้าไม่ลงมาปิด 3.54 อย่างเงี้ยก็ไปต่อลุ้นทำ high ใหม่เลยนะครับสำหรับตัว WHA สวยครับตัวนี้ Home Pro True อมตะ PSL เนี่ยขอดู Home Pro นะครับ Home Pro เนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมา เนี่ยครับ ตีไว้ตรงนี้เป็นระดับกรอบ sideway ในภาพใหญ่ ดังนั้นเนี่ยตัว Home Pro ก็ถ้าภาพยังเป็นอย่างเงี้ย ผมยังมองว่าเหมือนรอบที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นแล้วก็ติดแนวต้านแล้วก็อาจจะย่อตัวนะครับ ก็มีวางแนวต้านไป2แนวครับ 15.3 แล้วก็ 16.3 ก็อาจจะได้เห็นโอกาสการชะลอตัวมียังให้น้ำหนักมากกว่า เพราะว่าพฤติกรรมเดิมที่ผ่านมามันยังไป sideway อยู่สำหรับตัว Home Pro นะครับราชบุรี True โรงไฟฟ้าวันนี้มานะ วันนี้มาหลายตัวเลย แต่ว่าแบบยังไม่ขาดขนาดนั้นนะโอ้ราชบุรีเริ่มกลิ่นบวกเริ่มมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ confirm นะครับ คือมายืนเหนือเส้น 200 วันได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้สวยๆเนี่ยครับ 48 ผ่านให้ได้ ถ้าผ่านได้ผมถึงจะมองว่ามันกลับตัวนะครับสำหรับตัวราชบุรีนะครับ True นะครับ True โอ้โห True แข็งแกร่ง พวกกลุ่มสื่อสารก็ยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่อง True นี่ปิด high เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะครับสำหรับตัว True นะครับ True 5.16 ทำไม spread ในกราฟมันต้อง 5.15 สิ เอ๊ะทำไมในกราฟเป็น 5.16 ก่อนนะ สำหรับตัว True ราคาปิดเอ้ย spread กราฟมันแปลกๆนะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คตัว เดี๋ยวก่อน มันมีตัว Market Info ขอดูรายชั่วโมง เฮ้ย มันต้อง 5.15 สินะครับ เนี่ยราคา spread ผิดไป 0.01 นะครับ ยังไงดีไม่เป็นไร เดี๋ยวผม หาวิธีเช็คนะครับสำหรับตัว True นี้ นะครับ สำหรับตัว เมื่อกี้อะไรล่ะนะครับ อมตะ True แข็งแกร่งแข็งแกร่งต่อเนื่องไปต่อครับเทรนยังเป็นบวก โอ้อมตะก็เช่นเดียวกันอมตะนะครับไปแล้วไปมาแล้วมาอีกนะครับสำหรับตัวอมตะก็ทำไฮใหม่ต่อเนื่องเลยนะครับ ภาพใหญ่ ถัดไปครับแถวโซน 23.3 24อาจจะมีการแบบติดตรงแนวต้านดังกล่าวได้ก็ยังกำลังทำไฮใหม่อยู่นะครับ PSL ล่ะ PSL วันนี้ ตัว PSL ก็อยู่ในรอบการ rebound นะครับ สำหรับตัว PSL เนี่ยก็จะมีแนวต้านสำคัญ 19.1 ถ้ายังผ่านตรง 19.1 ไม่ได้ผมยังมองว่ายังน่ากลัวอยู่นะสำหรับ PSL ในรอบใหญ่ระยะสั้นระยะกลางโอเคมาดีแล้วล่ะแต่ว่ารอบใหญ่จะเห็นได้ว่ามันยังต่ำเส้น200วันแล้วก็ ตัว High แบบเขาเรียกว่าอะไรLower High เนี่ยครับตรงเนี้ยมันยังเป็น Lower High อยู่ดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ผ่าน 19.1 ก็ยังแบบ ยังมองว่าเป็นเด้งในระยะภาพของระยะกลางเท่านั้นนะครับ Deep on Mountain มีตัวเดียวนะครับ BWG ย่อตัวลงมานะครับ BWG นี่ เนี่ยตรงนี้น่าซื้อนะครับให้เป็นโซนแล้วกันนะครับหาจังหวะกันเองนะครับ92สตางค์ถึงบริเวณตรงนี้ครับ79เนี่ยครับผมมองว่าน่าซื้อย่อลงมาลึกๆเนี่ยน่าซื้อสำหรับตัว BWG นะครับ โอโซฮานะ MTC นะครับ ฮานะนี่ทำท่าจะ rebound แต่ว่าไม่ rebound สักทีนะครับก็ ว่าไปตามเทรนด์เนี่ย ก็ยังให้เป็นลบระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณแบบบวกขึ้นมานะครับก็ แท่งเทียนเนี่ยตรงนี้เป็น Morning Star นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ รักษารอบการแกว่งตัวแบบ Morning Star ไว้นะครับ Morning Star เป็น pattern การกลับตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ควรหลุด ภาพตรงนี้ครับ59 บาทฮานะนะครับไม่ควรหลุดตรงนี้ถ้าหลุดเมื่อไหร่นี่ลงต่ออีกรอบหนึ่งครับ สำหรับตัวฮานะแต่ว่าผมก็มองว่าตัวฮานะเนี่ยยังต้องอาศัยการฟอร์มตัวอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือใครเล่นสั้นๆนะได้แต่ว่าใครแบบกะเล่นรอบ อันนี้ยังไม่เหมาะยังไม่เหมาะนะครับ คือเล่นเด้งหรือว่าจะลุ้นกลับตัวลุ้นกลับตัวก็ตั้ง stop loss ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ59 บาทนะครับ MTC นะครับ อย่างนี้ไม่ดีแล้ว MTC คือตอนแรกทำท่าเหมือนจะดีนะครับ คือตรงนี้เป็น hammer แล้วก็ rebound ได้แบบไม่ผ่านแนวต้านสำคัญคือ 55 บาท อย่างนี้ไม่ดีแล้วนะครับสำหรับตัว MTC ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันหลุดแนวรับสำคัญลงมาเนี่ย downside ด้านล่างมันเปิดนะครับ ก็อาจจะ ใครเก็งกำไรสั้นได้ แต่ว่าใครเล่นรอบหลักรอไปก่อนนะครับ รอให้มันแบบสร้างฐานให้ชัดเจนกว่านี้ครับ เพราะว่ามันเพิ่งหลุดแนวรับสำคัญลงมานะครับ สบาย SNP ศรีนานาพรนะครับ โอ้สบาย สบายเลยครับ คือ ไปต่อตามแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ 37.25 นะครับ เป็นแนวต้านรอบนี้ก็ลุ้นทำ high ใหม่ได้ด้วยนะครับ สบายๆนะครับรอบนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายศรีนานาพรนะครับ อันนี้ดูยากนะ กราฟไม่ค่อยเป็นทรงเลยครับสำหรับตัวศรีนานาพรนะครับ ก็ ฟื้นตัวขึ้นมาเปิด gap นะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมมองยังมองว่า <coughs> ตามหลักเนี่ยขออภัยครับ ตามหลักยังเป็นลักษณะการแกว่งตัวเพื่อสะสมกำลังออกด้านข้างอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยความผันผวนมันค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับตัวศรีนานาพรก็ยังมองว่า แกว่งตัวในกรอบนี้นะครับ ใครเล่นแบบ swing trade ตรงแถวนี้มาก็อาจจะเป็นจังหวะขายทำไร เล่นรอบระยะสั้นตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเทรนด์ใหญ่เป็นยังไงยังเป็นบวกอยู่นะครับ ก็ ใครถือยาวลุ้นผ่าน 17.7 แต่ใครเล่นรอบระยะกลางเนี่ยก็ขายทำไรได้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน rebound ขึ้นมา น่าจะ sideway แถวนี้ไปก่อนถ้าให้แบบคาดการณ์ประเมินนะครับสำหรับตัวศรีนานาพรนะครับ ก็ สรุปSET Index นะครับ ไม่ควรปิด gap 17 เดี๋ยวเราตี 1702 ตรงนี้ไว้เลย ไม่ควรปิดเลยนะครับ หรือเต็มที่เนี่ยพักมา 1680 ให้สุดแล้ว ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ย พักตัวเข้าสู่รอบการพักตัวแบบจริงจัง ดังนั้นเนี่ย ถ้า จริงๆ exhaustion gap เนี่ย พูดถึง exhaustion gap หน่อย ตามหลัก exhaustion gap เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันแป๊บเดียวมันก็ปิดแล้วครับ คือตามทฤษฎีผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 2-7 วัน 5-7 วันอะไรประมาณเนี้ยครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าภายในอาทิตย์เนี่ยไม่ลงมาปิด gap ตรงเนี้ย ไปต่อ ไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าลงมาปิดเมื่อไหร่ อันนี้ต้องลดพอร์ตลงนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว SET Index นะครับ ก็ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ โชคดีในการเทรด สวัสดีครับ